สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของการแก้ไข ทรงของทุเรียนนะครับ บางท่านอาจจะทราบว่าการแก้ไขทรงของทุเรียนนะครับ จะเริ่มแก้ในช่วงที่ของเขามีการสร้างเมล็ดนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรถึงช่วงนี้นั่นเองนะครับถึงได้มีรอยปูดปูดบิดบิดบางอันลีบบางอันยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับเป็นการที่เขานะครับจะมีการสร้างเมล็ดเกิดขึ้นของเขานะครับ พวกนี้นะครับจะมีการสร้างเมล็ดของเขานะครับทำให้ มีการนูนขึ้นมานะครับในบางพูและบางพูก็ยังไม่นูนนะครับเพื่อนๆเนื่องจากที่เขายังไม่ได้สร้างเมล็ดนั่นเอง แล้วเราจะมาแก้ไขทรงยังไงล่ะครับ นั่นคือประเด็นของเราที่จะคุยกันในวันนี้นะครับ ซึ่งการแก้ไขทรงนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆก็คือให้เรานะครับทำการ ถอยน้ำนะครับ ถอยน้ำทำไม เพื่อนๆก็จะถามสงสัยกันอีกนะครับ ถอยน้ำที่ผมหมายถึงคือ รดน้ำวันนี้นะครับ แล้วก็ งดเว้นไปประมาณทัก 2-3 วันนะครับ เพื่อให้มีการนะครับเกิดการสร้างเมล็ดก่อนนะครับ ถ้าเรายังให้น้ำนะครับเพื่อนๆมันจะทำให้ รูปทรงนะครับที่มันสร้างเมล็ดขึ้นมาแล้วนะครับ ลูกที่มันสร้างเมล็ดขึ้นมาแล้วนะครับ มีการขยายเมล็ดที่สร้างขึ้นมาแล้ว ทำให้เม็ดตัวนั้นน่ะมันจะใหญ่และมันจะ กินอาหารเก่งกว่า รุ่นน้องที่ยังสร้างเมล็ดได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ สร้างเมล็ดได้ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับ มันจะแย่งอาหารได้ดีกว่าแล้ว พูนั้นนะครับก็จะเล็กไปเลยหรือว่าไม่ค่อยโตนั่นเองนะครับ การแก้ไขทรงก็คือการที่เราถอยน้ำลูกมันก็จะ โตช้าขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แล้วมันก็จะกลับมา สร้างเมล็ดให้เรานั่นเองนะครับทำให้พูที่ยังไม่ขึ้นนะครับ มีการสร้างเมล็ดเกิดขึ้นทำให้ได้ทรงที่สวยขึ้นมานั่นเองนะครับ อย่างเช่น เหมือนพูด้านบนนะครับเขาจะเป็นท้ายงอนๆมาและตรงนี้เขาจะแฟบหน่อยนึงนะครับ คือเขาตรงนั้นเขายังไม่มีการสร้างเมล็ดเกิดขึ้นนะครับทำให้ ตรงนั้นยังไม่โตนั่นเองนะครับ เราจะทำการช่วยให้เขาได้มีการสร้างเมล็ด ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม การตัดแต่งผลที่ไม่ดีออกก็เป็นส่วนช่วยได้เหมือนกันนะครับ เราเลือกแค่ผลทรงสวยๆไว้ก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่ ถ้าเพื่อนๆไม่มีให้แต่งแล้วจริงๆ การแก้ไขทรงคือการแก้ปัญหาที่ถูกจุดนะครับ เพราะว่าเราไม่เหลือผลให้ แต่งแล้วแต่งผลไม่สวยออกเหลือแต่ผลสวยๆไว้ขาย แต่ว่าเรานั้นเหลือพอต้นแล้วนั่นเองนะครับ เราเลยจะต้องมีการแก้ไขทรงกันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีเรื่องสู้ของผลทรงสวย จะได้ขายในราคาที่ดีกว่าเพื่อนนั่นเองนะครับ นี่นะครับตัวอย่างว่าเราจะแก้ไขทรงยังไงนะครับ เหมือนในพูนี้นะครับ พูนี้นะครับ เม็ดนี้เม็ดตรงนี้เขาจะโตอยู่อันเดียวนะครับ ตรงนี้เขายังไม่โตนะครับ กับตรงนี้นะครับ เราก็สามารถช่วยนะครับ ให้เขาสามารถสร้างเมล็ดขึ้นมาได้นะครับ ใน 2 จุดนี้นะครับ ถึงลูกของเราจะมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมสักนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะได้เรื่องของรูปทรงที่สวยยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ บางพูนะครับ มันยังไม่สร้างเม็ดทีนี้ตรงนี้ยังไม่สร้างเม็ดนะครับ ผมเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับ ถ้าเรายิ่งอัดน้ำเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะยิ่งพองมากขึ้นนะครับ และตรงนี้อาจจะไม่โตไปเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ การถอยน้ำเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยตรงนี้สร้างเมล็ดขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วเราค่อยเติมน้ำอัดเข้าไปนะครับ พูก็จะได้ทรงสวยขึ้นมานั่นเองนะครับเพื่อนๆ ทางดินนะครับ ผมก็จะใส่ 8-24 นะครับ ประมาณ 2 ขีดถึง 5 ขีดนะครับ อยู่ที่จำนวนผลแล้วก็ขนาดต้นนะครับ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆประเมินกันเอาเองนะครับ ว่าจะใส่ขนาดไหนนะครับ ใส่ทุกๆ 10 วันก็จะช่วยในเรื่องของการเติมฟอสฟอรัสเข้าไปให้ช่วยในการสร้างเมล็ดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ หลังจากมีการที่เราเติมทางดินไปแล้วนะครับ ที่ผลนะครับเราก็จะใช้การเติมนะครับ อาจจะเป็นสูตรเสมอนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตัวที่มีตัวกลางสูงก็ได้นะครับ เพื่อนๆบวกกับแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ อาจจะใช้พวก น้ำตาลทางด่วนช่วยด้วยก็ได้นะครับ ถ้ามีเหตุการณ์ฝนตกสลับหยุดฝนตกสลับหยุดนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้มากนะครับ แล้วก็การฉีดพ่นทางใบนะครับ เราอาจจะเติมให้เขานะครับ โดยเป็นปุ๋ยพวกชุดสะสมอาหารก็ได้นะครับ เพื่อนๆน่าจะช่วยในเรื่องของการกดไม่ให้ยอดออกนะครับ ในช่วงที่มีฝนตกอย่างเช่นภาคใต้ตอนนี้ของเรานะครับ นี่ก็เป็นเพียงเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะนำมาแชร์กันนะครับ เพื่อนๆว่าการแก้ไขทรงเป็นยังไงนะครับ ก็ ฝากขอบคุณนะครับ ที่กด Subscribe กดใจให้คลิปนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะรับชมและคอมเมนต์ติเตียน หรือคอมเมนต์อยากให้เราทำคลิปแบบไหนก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ก็ลืมบอกไปนะครับ เราจะแก้ไขทรงในช่วง 50-70 วันนะครับ ก็ถอยน้ำประมาณ 2-3 รอบแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ถ้าเพื่อนๆพอใจแล้วก็หยุดได้นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆกราบสวัสดีครับผมไปแล้วครับ